ทะเลหมอกสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ที่ไร่พอเพียง อ้าว ไม่ใช่ ที่สวนทุเรียนอิ๋วนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันนะคะ จะมีสวนทุเรียนของไร่แสงอรุณด้วยนะคะ แล้วก็สวนทุเรียนของคุณสมพิษสำหรับท่านที่อยากมาชิมทุเรียนนะคะ พันหมอนทอง พันมูซันคิงนะคะ ที่ปลูกนะคะ ระยะเวลามากกว่า 5 ปี พร้อมจำหน่ายหรือว่าต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนนะคะติดต่อนะคะในส่วนของ สอบถามดร.รัศมีมาได้นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เริ่มปลูกทุเรียนนะคะจำนวนมากเหมือนกันนะคะ อยู่บนภูเขาก็คือภูหินไหลนะคะ อยู่ที่บ้านโป่งอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ดร.รัศมีนะคะมาพาชมบรรยากาศเพิ่มเติมหลังจากที่เราทำงานอยู่ในอาคารนะคะ เดินระบบไฟฟ้า เดินท่อ ติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมแรงดันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์แปลงกระแสไฟฟ้านะคะ ที่มีการผลิตไฟฟ้าจาก solarcell เดี๋ยวมาดูกันสิคะว่า solarcell ที่เราติดตั้งเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ มาชมกันค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ก็คือในส่วนของแผง solarcell นะคะ ซึ่งเราใช้เทคโนโลยีใหม่นะคะ ซึ่งได้ฝากติดตามคลิปวิดีโอนะคะ ดร.รัศมีได้มีการแนะนำแผง solarcell รุ่นใหม่นี้แล้วนะคะ คือเป็นแผงแบบ bifacial คือการผลิตไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะ เรานะคะทำการติดบนหลังคาเมทัลชีตนะคะ บ้านหลังนี้เพิ่งสร้างนะคะ ได้เวลาไม่ถึง 3 หรือ 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ มีปัญหาเรื่องแรงดันไฟฟ้าตกไฟฟ้าต่ำนะคะ bifacial เนี่ยจะช่วยให้ผลิตไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะ โดยด้านหลังนะคะ ก็จะมีการรับทั้งรังสีกระจายรังสีสะท้อนนะคะ จากหลังคาเมทัลชีตแล้วก็ด้านข้างทั้งหมดนะคะ ประสิทธิภาพอาจจะน้อยกว่าการรับอยู่ด้านบนนะคะ แผง solarcell ด้านบนคือ monocrystalline นะคะกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมคือ 4,400 วัตต์นะคะสำหรับการจัดเรียงทั้งหมดเป็น 4 แถวนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะ 2 ล็อกเนาะล็อกละ 4 แผงนะคะ ก็เพื่อให้ในส่วนของการผลิตกระแสไฟฟ้าต่อตารางเมตรได้เพิ่มขึ้น และยังได้ผลิตไฟฟ้า 2 ด้าน และยังไม่พอก็คือการใช้อุปกรณ์ควบคุมแรงดันไฟฟ้าป้องกันเรื่องแล้วก็ปรับนะคะแรงดันไฟฟ้าที่มันตกนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะ ที่เคยวัดแรงดันไฟฟ้าก็ถ้าอยู่ประมาณสัก 210 214 กรณีที่เปิดแอร์แล้ววันนี้จากการสังเกตนะคะ ก็คือว่าก่อนที่จะใช้ อุปกรณ์ควบคุมแรงดันเนาะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ซึ่งมันจะเป็นมอเตอร์ แล้วก็การใช้พลังงานอย่างเช่น 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์นะคะหรือใช้ลักษณะของอุปกรณ์พวก ที่เป็นมอเตอร์นะคะ เวลาสตาร์ทกระชากอย่างเร็วนะคะ อย่างเช่นสว่านไฟฟ้าอะไรเงี้ย ก็จะมีลักษณะของไฟกระชากไฟกระพริบที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือลักษณะของไฟที่มันมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับอยู่เราแก้ปัญหา วันนี้เราทดสอบเข้าระบบแล้วสำหรับการใช้อุปกรณ์ควบคุมแรงดันนะคะสำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสงานติดตั้งที่บ้านโป่งอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายค่ะ